ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ค่ะทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างคุณอาม ชุติมาเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยจากเมื่อก่อนที่ตัวเล็กๆ แล้วก็แต่งตัวมิดชิดใส่เสื้อยีนกางเกงยีน แต่ว่าตอนนี้ค่ะเรียกได้ว่าสวยอินเตอร์สุดๆ เพราะว่าเจ้าตัวค่ะไปทำศัลยกรรมมาใหม่จนสวยเป๊ะปัง แถมก่อนหน้านี้ก็ทำเอาฮือฮาเมื่อเขาค่ะได้ประกาศว่าจะลงประกวดนางงามเวทีระดับประเทศอย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2025 ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าลุคที่สาวอาร์มเตรียมลงประกวดนางงามนั้นก็สวยจึ้งสุดๆค่ะสวยอินเตอร์แทบจำไม่ได้เลยค่ะ แต่งานนี้ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่สาวอาร์มค่ะเขาประกาศว่าเขาจะประกวดเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีดราม่าเข้ามาติติงเรื่องความสูงบ้างเรื่องความไม่เหมาะสมอะไรต่างๆนานาของเขา โดยในเรื่องนี้ก็ต้องบอกคุณอาร์มเขาเห็นนะ แล้วเขาก็เข้ามาตอบด้วยค่ะว่าหนูได้เห็นข่าวตัวเองค่ะ และอ่านคอมเมนต์บางส่วนแล้ว ขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน หลายคนห้ามบอกว่ามันไม่ได้บ้าง มันไม่เหมาะบ้าง หรือพี่ๆบอกให้ปรับตรงนั้นตรงนี้ ตอนนี้หนูก็กำลังปรับการใช้ชีวิตอยู่นะคะ คนเรามันพัฒนากันได้ และที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ ถ้ามันจะยากอีกหนูก็ไม่กลัวปลอออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ โดยทางด้านสาวอาร์มค่ะ ต้องบอกว่าเขาค่ะเป็นคนจังหวัดบึงกาฬแต่ว่าในการลงประกวดครั้งนี้ค่ะ เขาได้มีการลงประกวดในนามของมิสแกรนด์จังหวัดแพร่ เป็นมิสแกรนด์แพร่ค่ะ ก็เอาเป็นว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวอาม ชุติมากันด้วยค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว